สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้านยูทูบหลักกระทั่งเพจคือเก่าครับพี่น้องครับกลับผมใจนมพุทธคนบอกคนจ่าครับพี่น้องขออยากรายงานตัวกับพี่กับน้องคือเก่านะครับ ลงแปลงใหม่ครับ ลงแปลงใหม่ ลงแปลงใหม่อีกแล้ว สำหรับทีมงานเฮา ก็เหมือนเดิมนะครับปลาเขา เมื่อสักครู่มองนี้เป็นมองถมสะครับ มาสิลงนี่หัวสักขมำลง บ่ได้เลย <laughs> บ่ได้นี่หมายก็มาลงบ่ได้เลยครับพี่น้อง อ๋อบอแบนเกือบจมไปแล้วเท่านึงนะครับ ปลาเขาปลาน้ำคือเก่า ก็บอกเหมือนเดิมนะครับบอกวัดสมองสบอนบอกเจ้าที่เจ้าฐานบอกพระแม่โพธิ์ศพครับ บอก อ่า บาวโกนะครับครับ เอส วาย สองศูนย์ห้า ซี นะครับ ขีดเก่าเฮ้าขั้นหกสูบแล้วก็บาวแบนที่ทั้งพุ่น ปูปลาเข่าคือเก่าครับพี่น้อง <laughs> เอาขอบคุณงานขอบคุณการครับเสียเอกครับขอบคุณงานขอบคุณการเด้อที่มอบให้นะครับพี่น้อง ขอบคุณงานที่มอบให้ทีมงานหจกเกียรติเจริญทรัพย์การโยธาในการขุดโคกน้องหน้านะครับบ้านเจ้าของแท้ๆพี่น้องเอ้ยนะครับ <laughs> บ่ได้เซ็นสัญญาเองครับ จังไร <laughs> เขามาบอกซ้ำเอ้าว่ากันไปครับพี่น้อง ก็ได้ก็ได้คุณที่เขาหละ <laughs> ทางนี้ก็จะเป็นบาวโก้ทัพพลจันแบทครับ กำลังทำการ เบิ่งแบบ เอาเบิ่งแบบตัวนี้ก็จะเป็นสระ ลูกใหญ่อันนี้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับพี่น้องนี่ก็จะเป็นหลักที่เฮ้าปักสระนะครับปักสระไว้เอง ก็ บ่ได้ให้พ่อช่อเอาบ่ได้ให้ รปตเป็นคนเป็นคนวัดนะครับอันนี้ทีมงานเราวัดเองนะครับ วัดเองเลยเอามันเป๊ะนะครับเดี๋ยวคิวดินหายอีก <laughs> เหมือนครั้งที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วนี่คิวดินเสียครับพี่น้อง ลุยเหมือนเดิมครับ เละเหมือนเดิม รถเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะ สวยงามนะเละอย่างเดียว <laughs> กับทีมงานครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อนะครับขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งให้นะครับในช่องอุบลดั้มซิ่งอันนี้เราก็จะทำการ กั้นนะครับ อันนี้ต้องกั้นก่อน เพราะว่ามันมีน้ำนะ อันนี้ทำการกั้นแล้วก็จะ ทำการ วิทน้ำออก <laughs> ไปเบิ่งฟังทั้งพุ่นกับเบาแบตเดี๋ยวจะพายางไปหาเบาแบตฟังทั้งพุ่น มีน้ำครับอันนี้ มีน้ำไหล เอาเหมือนเดิมนะครับ ลูกหลานว่าได้ลบหลู่เด้อพี่น้องเด้อ บุญคุณเขาคุณน้ำยังคิดฮอดคือเก่านะครับ แต่ว่า สิ่งที่ มันจำเป็นนะครับต้องทำเนาะ แต่ธรรมดาก็ เพิ่นก็ตัดออกไปเลยแหละนะครับเพิ่นตัดออกไปแล้ว อันนี้ก็กั้นก่อน กั้นแล้วก็จะทำการเอาน้ำออกครับ เฮ็ดยากนะครับพี่น้องหน้าฝน หน้าฝนมันก็ยากหน่อย ยังสู้ยังลุยเหมือนเดิมครับ กับทีมงานนะครับกับทีมงานเฮา แต่ว่าเขานี่ก็ไม่ทำส่วนหลายเป็นหญ้าครับ เฮ้เขาไม่ค่อยมีมาเลย เป็นหญ้าสลายกลัว โอ้แต่ฟังเสียงลูกลั่งนี่ น่าจะสวยนะ โน่ฟังเสียง อ้วกว้าเดี๋ยวดู แต่ลูกลั่งงามแต่ อันนี้ปั่นข้างหน้าครับ กันน้ำ ลุยเหมือนเดิม สายลุยสายเละไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะก่อเกียรติเจริญทรัพย์การโยธานี่ เป็นงานเป็นงานที่เละที่ลุยอย่างเดียวครับพี่น้องครับ ลุยมากเละมากนะ <laughs> งานหมูหมูคือบ้านคือเมืองเพิ่นบ่มีดอกนะครับงาน งานหมูหมูกินง่ายๆครับบ่มี <laughs> มีแต่งานกินยากๆครับ กำลังทำการ หาดินเอา ตักเอานะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามมันนำในเด้อนะครับปกติเขามาใหม่นะครับปกติเขามาเบิ่งใหม่ในช่องอุบลดั้มซิ่งครับฝาก ทุกคนนะครับกดติดตามให้หน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน YouTube นะครับทาง YouTube หรือว่าทางเพจครับพี่น้องครับเพจอุบลดั้มซิ่งนะครับฝากหน่อยนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างจังครับพี่น้องครับ <laughs> อ่ะ สำหรับสติกเกอร์เด้อว่างันนี่เสียเสียบี้นะครับเพิ่นมาขอสติกเกอร์นะครับทีมงานสร้างกามาตามหาสติกเกอร์อุบลดั้มซิ่งนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับทีมงานเฮาเสียมาให้ละก็ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ทางด้านบ้านยังล่ะว่าหันนี้มาเอาอ๋อบ้าน เมื่อวานเนาะเมื่อวานนี่ บ้าน แถวๆนี้แหละ <laughs> บ้านน้องมะดงหรือบ้านน้องจานกับบ่ฮู้ครับ แล้วก็ทางด้านบ้านเกาขามน้ำนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ อ๋อสั่งด้วยนะสั่งสติกเกอร์ทาง อ่าให้ส่งให้นะครับ ก็เดี๋ยวผมส่งทำการส่งให้ครับพี่น้อง เนี่ยฝนใหม่แล้ว โอ้ตาย ฝนตกดีแห้งพี่น้องเลย พอแต่ว่าถ่ายคลิปปั๊บเนี่ยฝนตกรถทันที <laughs> เอา ตากฝนครับ นี่คือแปลงใหม่แปลงหนึ่งไร่นะครับ ของ โคกหนองนา แปลงหนึ่งไร่ของโคกหนองนา ตำตำบลหนองอมครับตำบลหนองอมอำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ ในงบประมาณ สี่หมื่น ห้าพันสองร้อย บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพันสองร้อย บาทถ้วน กับคิวดินอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คิวนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย คิว เอา พยายามให้มันได้ครบเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็จะมีประสบการณ์แล้วแหละหลายๆอย่างนะครับสำหรับงานของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ หลายๆอำเภอน้ำกันที่เฮาไปเฮ็ดนะครับทีมงานเฮาไปเฮ็ดมานะครับหลายอำเภอแล้วล่ะ <laughs> ได้บ่เต็มไปซะซะส่วนหลายนะครับล็อตแรกนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะคิดให้ยังไงนะครับเพราะเอาจริงๆแล้วมาคิดตามคิวดินกะโอ้ ขาดกันเบิดครับพี่น้องผู้รับเหมานะครับ ก็ ผู้รับเหมาก็ขาด คิวดินมันขาดนะครับเพราะว่าเพราะว่าหยัง กะหนึ่งนะครับให้นปตเป็นคนวัดนะครับนปตนี่คือยังล่ะนักพัฒนาต้นแบบบอกมันว่านะครับเป็นคนวัดสระวัดอะไรให้นะครับพอวัดแล้วปุ๊บสร้างมาตรวจบ่นี่จะ สร้างนี่เป็นสร้างอบตครับ พอช่างมาตรวจปุ๊บ สร้างคิดเอาคิวดินเต็มนปตวัดเนี่ยบ่บ่เต็มจักหม่อง <laughs> นี่ก็เลยเป็นที่มานะครับขออนุญาตวัดเองเด้อนะครับเอาตามแบบเลยวัดตามแบบนะครับเราวัดเองนะครับ เอาขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งนะครับนี่คือแปลงใหม่นะครับก็บ่เคยลืมบุญคุณเขาบ่เคยลืมบุญคุณน้ำนะครับ อันนี้ก็ต้องขออนุญาตอีกหนึ่งครั้งนะครับที่มาขุดปลาเขาเด้อ <laughs> โอ้ เละครับพี่น้อง เละแห้ง <laughs> หน้างานนะครับหน้าฝน เป็นจังซี่นะครับ ก็ถามว่าทำยากไหมนะครับก็ยากอยู่แต่ก็ไม่น่าจะเกินความสามารถของ ทีมงานเฮานะครับไม่เกินความสามารถของมือแมคโครเฮานะ อู้ เละไหล <laughs> เดี๋ยวกั้นก่อนนะครับจะได้ อ่า วิทน้ำออกนะครับพี่น้องเนาะ ถ้าน้ำออกเสร็จก็คงจะโอเค แปลงนี้มันมีน้ำนะ ก็อาจจะคือคือเก่าครับอาจจะเหมือนเหมือนเดิมนะ เหมือนเหมือนเดิมนี่หมายความว่า เฮ็ดแล้วปั๊บนี่น้ำก็สิเต็มสระคือเก่าครับ โอ้ ก็จะเปลืองจาระบีหน่อยเพราะว่า มันโดนน้ำครับ พอโดนน้ำปุ๊บมันก็ออกครับ นี่เสียงดังอยู่แล้วอัดอยู่นะมันมาบ่อัดนะครับมือแมคโครเขาอัดอยู่เบาโก้อัดอยู่นะครับแต่ว่า อัดไปก็ มันก็โดนน้ำเหมือนเดิมนะ เอาขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับในช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งคลิปนี้กาสีอำลาพาจากพี่น้องไว้ คือเก่านะครับ โชคดีมีไส้ มีเงินใส่หลายๆเอาจอดแล้วคุณทั้งหมด เสียจระบี <laughs> ต้องใส่เสียจระบีนะครับ โชคดีมีไส้มีเงินใส่หลายๆครับพี่น้องครับอำลาพาจากพี่น้องคือเก่านะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ